ฮัลโหล FC ทุกคน วันนี้ป้าทัดจะพามาทำแกงอ่อมปลาดุกค่ะ ใส่บวบค่ะ ใส่บวบ แล้วก็มะระ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะค่ะ ไม่มีใบแมงลักป้าทัดก็ใส่โหระพาค่ะ ค่ะ ก็มีเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาดุกนาค่ะ อันนี้ปลาร้าค่ะ อันนี้พริกค่ะ ในพริกนี้ก็มีป้าทัดใส่ข้าวเบียร์นิดหน่อยข่าตะไคร้ค่ะ แล้วก็กระเทียมหัวหอมค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ พริกแห้งพริกสดรวมกันค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลา ก่อนอื่นใส่นี่เลยค่ะ นี่ พริกใส่ลงไปเลยค่ะ พริกนี่ ในพริกนี้มีข่าตะไคร้ พริกสด พริกแห้ง กระเทียม หัวหอมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็มีข้าวเบียร์นิดหน่อยค่ะ เพื่อป้าทัดอยากให้น้ำมันข้นค่ะป้าทัดก็เลยใส่ข้าวเบียร์ค่ะ นี่ สีสีแดงสดหน่อย แต่พริกมันไม่เผ็ดอะค่ะ มันเป็นพริกแดงแห้ง นี่ ถ้าใครชอบกินผงชูรส ผงฟุ้งฟิ้งก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะป้าทัดใส่ปลาร้ากับผงชูรสรวมกันแล้วค่ะ ก็น้ำปลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วค่ะ ใส่ใบตะไคร้หั่นฝอยลงไป แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ โซ่ไอ้น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะ เดือดเลยค่ะเนี่ย ผ่อนไฟลงนิดหน่อยค่ะ มันไฟแรงค่ะ แล้วก็ป้าทัดใส่ปลาดุกเลยค่ะ ฟองไอ้นี่ออกก่อนค่ะ ฟองพริกอะไรนี่นะคะ ป้าทัดชอบกินแกงอีสานค่ะ แกงแบบลาวๆค่ะ อร่อยค่ะ ป้าทัดเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์เป็นถิ่นน้ำดำค่ะ เราไปล่องล่องแพค่ะ อยู่เขื่อนลำปาวค่ะ โอ้ยอร่อยค่ะ ปีนี้ก็ว่าจะไปอีกถ้าได้กลับแต่มันติดโควิดค่ะ ซ้อนฟองไอ้ คาวออกค่ะ ถ้าไม่ซ้อนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าซ้อนมันก็ดีค่ะนี่ เอาฟองออกค่ะ นี่ก็ต้มให้ปลาให้มันเดือด แต่แต่ตอนเอาปลาใส่ใหม่ๆอย่าคนนะคะ เดี๋ยวมันคาวค่ะ ถ้ามันเดือดแล้วเราค่อยๆซ้อนฟองออกค่ะนี่ ค่ะ มันเดือดแล้วจากนั้นเราก็ใส่ นี่ค่ะ ผักลงไปเลยค่ะ ผักมันเป็นผักแข็งอยู่ค่ะ ใส่ลงไปมีมะระ มีบวบเหลี่ยม แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ค่ะ ต้มไว้ให้มันเดือดค่อยปรุงรสอีกทีหนึ่งค่ะ โอเค แกงของเราก็เดือดแล้ว อ่อมปลาดุกเราผักก็เริ่มไอ้นี่แล้วค่ะ นี่ น่ากินไหมคะ อืม น่ากินไหม ป้าทัดชิมดูก่อนค่ะ อืม อร่อยค่ะ ป้าทัดจะใส่ข้าวคั่วหน่อยนะ นี่ค่ะ ข้าวคั่ว ให้มันข้นอีกหน่อยค่ะ ให้มันหอมค่ะ ใส่หมดเลย อืม น่ากินไหมบวบ มะเขือเปราะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ป้าทัดใส่มะเขือเปราะ ใส่บวบ ทำมะเขือเปราะ ใส่บวบ ใส่ไอ้มะระค่ะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นข้าวคั่วหอมค่ะ ต้องคนก้นๆหน่อย มันข้นแล้วค่ะ โอ้ย น้ำมันเริ่มข้นแล้วค่ะ ชิมอีกทีค่ะ อืม พอดีเลยค่ะ อืม อันนี้ข้าวคั่วมันสุกแล้วค่ะ ก็ใส่โหระพาลงไปค่ะ โหระพามันจะดำหน่อยนะคะ เพราะมันใส่ช่องฟิต มันโดนน้ำแข็งค่ะ อืม โอ้โห หอมมากเลยค่ะ ค่ะ สักจานเลยค่ะ ไปกินกันค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัดทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ